ในที่สุดเจ้าชายแฮร์รี่ก็ได้แสดงความเสียใจต่อสาธารณชน ภรรยาของเขาเมแกนมาร์เคิลนั้นไม่เต็มใจที่จะคืนดีกับทางราชวงศ์และต้องการทำข้อยุติและตั้งแต่ที่ทางเจ้าชายแฮร์รี่ครับผมได้พบกับทางเมแกนมาร์เคิลนักแสดงหญิงชาวอเมริกันผิวดำชีวิตของทางเจ้าชายนั้นก็ได้ประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หากไม่ใช่เพราะเมแกนมาร์เคิลเจ้าชายแฮร์รี่นั้นคงไม่กล้าตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งในราชวงศ์และออกจากราชวงศ์เพื่อพัฒนาชีวิตอิสระของตนเองเขานั้นจะไม่ย้ายไปที่แคลิฟอร์เนียซึ่งอยู่ห่างไกลบ้านเกิดอาจกล่าวได้เลยว่าเส้นทางชีวิตของเจ้าชายแฮร์รี่นั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงโดยเมแกนมาร์เคิลหลายคนนะครับผมรู้สึกว่าเจ้าชายแฮร์รี่นั้นได้ละทิ้งการปฏิบัติต่อราชวงศ์และเปลี่ยนจากขุนนางมาเป็นพลเมืองธรรมดานี่ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ทั้งนี้เป็นเพราะเมแกนมาร์เคิลภรรยาของเขาเจ้าชายแฮร์รี่นั้นยังคงมีความขัดแย้งกับทางราชวงศ์เพราะเมแกนภรรยาของเขาอีกด้วยโดยเขาได้ตีพิมพ์หนังสือชีวประวัติในราชวงศ์ของเขาในที่มีชื่อว่า Spare ซึ่งมีการเปิดเผยความลับของราชวงศ์ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนักโดยวันที่ 3 มกราคมตามเวลาท้องถิ่นสื่ออังกฤษนั้นได้เผยแพร่รายงานว่าเจ้าชายแฮร์รี่นั้นทรงแสดงความเสียใจต่อสาธารณะพระองค์ประกาศว่าพระองค์นั้นทรงเสียใจกับผลกระทบด้านลบที่เกิดขึ้นจากบันทึกความทรงจำของราชวงศ์หรือก็คือหนังสือ Spare โดยเจ้าชายนั้นได้เปิดเผยว่าเขานั้นเตรียมการปองดองความสัมพันธ์กับทางราชวงศ์ในปีนี้เป็นเวลากว่า 2 ปีแล้วนับตั้งแต่ที่หนังสือขายดีของทางเจ้าชายแฮร์รี่อย่างถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในวันที่ 10 มกราคมปี 2023 หนังสือเล่มนี้นั้นสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกและกลายเป็นหนังสือขายดีอย่างรวดเร็วตั้งแต่ข้อถกเถียงในราชวงศ์ไปจนถึงเรื่องราววงในและรวมไปถึงคำพูดต่างๆที่น่าตกตะลึงหนังสือ Spare ของทางเจ้าชายแฮร์รี่นั้นสร้างความเสียหายต่อราชวงศ์เป็นอย่างมากโดยความเสียหายบางส่วนนั้นได้กล่าวถึงทางเจ้าชายวิลเลียมพี่ชายของทางเจ้าชายแฮร์รี่ซึ่งทางเจ้าชายวิลเลียมนั้นได้บอกไปว่าความสัมพันธ์ระหว่างทางเจ้าชายแฮร์รี่กับทางเมแกนนั้นดูเหมือนจะรวดเร็วจนเกินไปและรวมไปถึงทางกษัตริย์ชาร์ลนั้นยังทรงบอกกับทางเจ้าชายแฮร์รี่ว่าราชวงศ์นั้นไม่มีเงินเพียงพอที่จะสนับสนุนพวกเขาและยังมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงระหว่างทางเคทและเมแกนเกี่ยวกับการลองชุดเพื่อนเจ้าสาวของเจ้าหญิงชาร์ลอตแหล่งข่าวได้รายงานว่าเมื่อเจ้าชายแฮร์รี่นั้นได้พูดถึงหนังสือความทรงจำของพระองค์อย่างทาง Spare นั้นได้มีความรู้สึกเสียใจนั้นแฝงอยู่พระองค์นั้นได้ตรัสว่าแม้เขานั้นจะได้ยินดีที่จะเปิดเผยทุกสิ่งใน Spare แต่ลึกๆแล้วเขานั้นรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและวิธีการจัดการกับเรื่องราวเหล่านี้เขานั้นยังคงโกรธเคืองต่อวิธีที่ครอบครัวนั้นปฏิบัติต่อเขาและหวังว่าพวกเขานั้นจะได้รับความรู้สึกนี้โดยเขานั้นคิดว่าหนังสือนี้เป็นหนทางเดียวที่ครอบครัวนั้นจะได้ยินเสียงของเขาอย่างไรเสียก็ตามครับผมเมื่อมองย้อนกลับไปนั้นทางเจ้าชายแฮร์รี่เองก็ไม่แน่ใจว่าหนังสือเล่มนี้นั้นถูกจัดการอย่างเหมาะสมหรือไม่เพราะมันทำให้ทางเจ้าชายแฮร์รี่นั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักและสร้างความเจ็บปวดแก่ครอบครัวของทางพระองค์แม้ว่าความโกรธเคืองจากการที่เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนถอนตัวจากทางราชวงศ์นั้นจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแคลิฟอร์เนียและเหตุการณ์นี้ก็จะเป็นไปอย่างเรื่อยๆแต่ดูเหมือนกับว่าในปีนี้นั้นจะมีจุดสนใจใหม่ก็คือว่าทางเจ้าชายแฮร์รี่นั้นพยายามที่ทำการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับทางครอบครัวแหล่งข่าวนั้นได้รายงานว่าเจ้าชายแฮร์รี่นั้นยังคงต้องการคืนดีกับทางครอบครัวและหวังว่าในปี 2025 นี้นั้นเขาน่าจะสามารถทำในสิ่งนี้ให้เป็นจริงได้และจะทำการปิดฉากเรื่องราวในอดีตทั้งหมดนับตั้งแต่ที่หนังสือ Spare นั้นได้เผยแพร่ก็มีหลายสิ่งเกิดขึ้นแต่เจ้าชายแฮร์รี่นั้นก็ยังคงหวังว่าจะทำการซ่อมแซมความสัมพันธ์กับทางราชวงศ์ได้เป็นอย่างดีในขณะที่เจ้าชายแฮร์รี่นั้นต้องการก้าวหน้าต่อไปแต่ทางเมแกนนั้นอาจมีแผนอื่นสำหรับตัวเองซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเส้นทางอาชีพส่วนตัวของเธอแหล่งข่าวนั้นได้เปิดเผยว่าเมแกนนั้นรับคำเชิญอยู่หลายครั้งเกี่ยวกับการเขียนอัตชีวประวัติของตัวเธอเองซึ่งทางเมแกนนั้นยังคงพิจารณาอยู่เธออยากถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองแต่เธอนั้นก็รู้ว่าการรื้อฟื้นอดีตนั้นอาจจะก่อให้เกิดกระแสตอบโต้ และอาจทำให้เธอนั้นสูญเสียการสนับสนุนจากทางสาธารณชนสุขภาพของทางเจ้าหญิงเคทและกษัตริย์ชาลส์ที่เคยรับการรักษามะเร็งในปีที่ผ่านมานั้นทำให้จุดยืนของทางเมแกนและทางเจ้าชายแฮร์รี่นั้นเป็นประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โดยแหล่งข่าวได้กล่าวว่าสุขภาพของทางเคทและทางกษัตริย์ชาลส์นั้นทำให้ทางเมแกนแล้วก็ทางเจ้าชายแฮร์รี่นั้นจำเป็นที่ต้องทำการประเมินสิ่งต่างๆใหม่ เมแกนนั้นชื่นชมวิธีที่ทางเจ้าหญิงเคทนั้นจัดการเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลูกเล็กๆของเธอ เจ้าหญิงเคทนั้นมีแนวทางของตัวเธอเองที่ไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดันจากสาธารณชน และให้ความสำคัญกับทางครอบครัวและสุขภาพเป็นอันดับแรก ซึ่งเป็นสิ่งที่เมแกนนั้นชื่นชม และเมื่อเร็วๆนี้เมแกนมาเคิลนั้นมีบทบาทเงียบเป็นอย่างมาก เธอนั้นได้เข้าร่วมกิจกรรมบางอย่างโดยที่ไม่มีสามีและคาดว่าเธอนั้นกำลังพัฒนาแบรนด์ของตัวเองในแถบอเมริกันริเวร่าและรวมไปถึงรายการ Netflix ใหม่เกี่ยวกับการทำอาหารและรวมไปถึงการทำสวนและการรังสรรค์ส่วนสำหรับทางเจ้าชายแฮร์รี่ในปี 2025 นั้น อาจเป็นปีที่พระองค์นั้นได้ปิดฉากอดีต พระองค์นั้นต้องการก้าวข้ามความสูญเสียในชีวิตและมุ่งเน้นอาชีพการงานและคืนดีกับครอบครัว โดยแหล่งข่าวได้สรุปว่าเจ้าชายแฮร์รี่นั้นอยากคืนดีกับทางครอบครัวมาหลายปีแล้ว แต่เมแกนนั้นกลับไม่ค่อยเต็มใจนัก ส่วนใครจะคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นในครั้งนี้นะครับผมก็เป็นสิทธิ์ของตัวท่านเอง